วิธีแก้เหตุที่ทำให้จิตไม่สงบ การฝึกสมาธิอาจจะเป็นของใหม่สำหรับชีวิตของท่านก็ได้ จึงยังไม่เกิดความคุ้นเคย จนเกิดเป็นความเคยชินขึ้นในนิสัยสันดานของท่าน ขอให้เข้าใจว่า การมุ่งหวังทำความดีต้องใช้ความอดทน ด้วยเหตุนี้ จึงจำเป็นต้องแนะนำเพิ่มเติมวิธีแก้เหตุที่ทำให้จิตไม่สงบ หนึ่ง สวดมนต์ภาวนา ด้วยน้อมตามเสียงและความหมายของบทสวด จนจิตใจค่อยๆสงบลงมาแล้ว จึงเข้าสมาธิ หรืออาจจะใช้วิธีภาวนา พุทโธ อยู่เนืองๆในทุกโอกาสที่อำนวย จนสืบเนื่องติดเป็นนิสัย แม้ปากหยุดการภาวนา ใจก็ยังคงภาวนา ก็จะทำให้ใจไปยึดเหนี่ยวกับ พุทโธ สงบได้อีกแบบหนึ่ง สอง ถ้าท่านมีจิตยังยึดตัวยึดตนว่าเป็นอัตตาตัวตนอยู่ ขอให้ท่านปลงอสุภะ ด้วยการอ่านบทปลงอสุภะอย่างช้าๆ อัดลงในม้วนเทปบันทึกเสียง ในวงเล็บ คนที่ไม่มีเครื่องบันทึกเสียง ให้หาคนมานั่งอ่านให้ฟัง แล้วนั่งหลับตาฟัง สร้างภาพจินตนาการตามไปเรื่อยๆ ใคร่ครวญพิจารณาทบทวนเช่นนี้หลายๆครั้ง แล้วจะพาให้จิตใจท่านสยบสงบลงมาอย่างได้ผล เพราะคนเราสิ้นสุดทุกอย่างตรงที่สิ้นสุด คือ ตาย สาม ท่านที่มีความกำหนัดหมกมุ่น ติดอกติดใจในกาม ก็ให้ปลงอสุภะตามข้อที่สอง ถ้าเป็นฆราวาสให้บ่มเพียงอาทิตย์ละครั้งก็พอ ก็จะช่วยลดความกำหนัดให้เบาบางลง แต่ถ้าท่านที่มุ่งหวังโลกุตระธรรมแล้ว ท่านต้องบ่มเช้าเย็นวันละสองครั้ง หรือทุกครั้งที่มองเห็นเพศตรงข้าม แล้วเกิดอารมณ์หลงในรูปแห่งความสวยงาม และรสแห่งการสัมผัส แล้วให้ปลงให้เห็นแจ้งรู้ชัดว่า รูปที่เราหลงนั้น ก็เหมือนรูปที่เราเคยปลงในบทปลงอสุภะ คือ เห็นตัวเองได้ตายแล้ว ร่างกายกำลังละลายผุพังเน่าเปื่อย น้ำเหลืองเยิ้ม เนื้อเละเละ ตาโบ กลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งเป็นต้น และคนที่เราเห็นก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ ซึ่งขณะนั้นมองเห็นตัวเราและฝ่ายตรงกันข้าม มีลักษณะเช่นนี้แล้ว ตัวเราคงหมดแรงที่จะรัก ทำให้รักคนนั้นไม่ลง เป็นการทวนกระแสความอยาก ไม่ให้ไปติดไปเกาะเกี่ยว จิต จึงปล่อยวางได้โดยลำดับ ท่านปฏิบัติเช่นนี้สม่ำเสมอทุกวินาทีแห่งการมีลมหายใจอยู่ จะเป็นอุบายถ่ายถอนความกำหนัด ไม่ให้รุมล้อมจิตใจ ท่านก็จะมีอารมณ์กามตายด้าน ไม่สนใจในเรื่องเพศสัมพันธ์อีก สี่ ท่านที่จิตใจโมโหร้าย ผูกโกรธที่จะจองล้างจองผลาญ ทั้งนี้เพราะท่านมีพื้นเพนิสัยใจคอคับแคบ จึงรู้สึกอารมณ์ต่างๆล้วนไม่ถูกใจไปหมด ไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เก็บขึ้นมาปรุงแต่ง ให้รู้สึกอึดอัดหน้าโมโหที่จะต้องโกรธแค้น ดังนั้น ท่านจึงต้องหัดนิสัยใหม่ ข่มใจเอาชนะตนเองให้ได้ ด้วยการแผ่เมตตา จนเกิดความซาบซึ้ง ดัดนิสัยให้ใจกว้าง โอบอ้อมอารี เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็ให้บ่มปลงอสุภะ ด้วยการปฏิบัติตามข้อสอง รับรองว่าท่านจะลดความโมโหร้ายลงได้ เพราะคนเรานั้น ถ้าอยู่ในอารมณ์แห่งความเห็นว่า สังขารไม่เที่ยงแท้ ไม่ยั่งยืนจีรังบ่อยๆแล้ว ใจก็เกิดสังเวชอ่อนโยนลงมาก ห้า ท่านที่ถือชั้นวรรณะ ชอบเอาความรู้ ความสามารถ ความมั่งมี และยศถาบรรดาศักดิ์ไปข่มเหงผู้อื่นให้เจ็บใจ และไม่รู้จักพอกิน พอใช้ พออยู่ สมองคิดแต่วิธีหาเงิน หาเกียรติ เพื่อบำเรอสนองตัณหา ก็ขอให้บ่มจิตตามบทปลงอสุภะตามข้อที่สอง แล้วท่านจงคิดถึงมรณังสติ คือความตาย ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้น ไม่ว่าใหญ่โตแค่ไหน มั่งมีรวยมหาศาล ล้วนต้องตาย ท่านก็จะหยุดโลภมากทันที โลภมากก็แบกทุกสิ่งที่เป็นรูปนามกลับไปปรภพไม่ได้ เพราะว่าท่านอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ มีเพียงความชั่วความดีที่เป็นนามธรรมติดตามไปเท่านั้น โดยที่โลงศพมีไว้ใส่ศพคนตาย ไม่ใช่มีไว้ใส่เฉพาะศพคนแก่เท่านั้น ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เมื่อท่านได้ฝึกปฐมฌานจนคล่องแคล่วแล้ว ก็จะรู้ว่า ปฐมฌานยังอยู่ใกล้กับนิวรณธรรม อันจะมีโอกาสทำให้ฌานเปลี่ยนแปลงเสื่อมได้ง่าย จึงจำเป็นต้องพยายามฝึกจิตต่อไปให้สูงขึ้นโดยลำดับ ปฐมฌานยังเป็นฌานที่ประกอบด้วยองค์ห้า คือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา จิตขณะนั้นยังมีวิตก วิจาร การตรึกตรอง นึกคิด พิจารณา พอใจ น่ารักใคร่อยู่กับปฐมฌาน ซึ่งเป็นอารมณ์ฟุ้งซ่าน ที่เป็นธรรมยังหยาบอยู่ ก็จะลอยขึ้นมาก่อน เมื่อจิตใจเพ่งพินิจไปที่นิมิตด้วยอุเบกขาเฝ้าสังเกต อาการตรึกตรอง มีรูปร่าง และอาการที่เกิดขึ้นกับจิตใจอย่างไร โดยไม่เข้าไปรับรู้อารมณ์นั้น จิตใจท่านก็จะค่อยๆประณีตละเอียดยิ่งขึ้น ปล่อยวางความพอใจในปฐมฌานเข้าสู่ทุติยฌาน ทุติยฌานประกอบด้วยองค์สาม ปิติ สุข เอกัคคตา คือ เครื่องยังใจให้ผ่องใส โดยไม่รู้วิตก วิจารเข้าครอบงำ ปิติเด่นชัด ว่าระดับปฐมฌาน เมื่อได้ทุติยฌานแล้ว ต้องเจริญตามวสีความชำนาญห้าประการ ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอย่างช่ำชอง ก็จะเห็นโทษว่า ทุติยฌานยังอยู่ใกล้กับวิตก วิจาร ซึ่งเป็นข้าศึกขององค์ฌานระดับนี้ จิตใจเพ่งพินิจต่อไปอีกด้วยอุเบกขา จึงเกิดความสงบระงับยิ่งขึ้นอีกหน่อย ก็จะได้เห็นด้วยปัญญาว่า ปิติความดีใจนี้ก็ไม่เที่ยงแท้ต้องสลายไปในที่สุด จึงเกิดความไม่ยินดีปิติในทุติยฌาน ปิติที่เป็นธรรมหยาบกว่าเพื่อน ก็ลอยขึ้นและดับสูญไป จิตก็จะเข้าสู่ตติยฌาน ตติยฌานประกอบด้วยองค์สอง คือ สุข เอกคตา คือผู้วางเฉย มีสติสัมปชัญญะเสวยสุขอยู่ ซึ่งภาวะนี้ จิตใจและร่างกายจะมีความสุขกายสบายใจมาก ที่ต้องควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะไม่ให้หลงระเริง ดีใจ มิฉะนั้น จิตก็จะตกไปสู่ทุติยฌาน เมื่อสติควบคุมจิตใจได้แล้ว จิตก็เพ่งพินิจต่อไปอีก ด้วยอุเบกขาความวางเฉยได้ จิตก็ได้สติสงบระงับยิ่งขึ้น พิจารณามองเห็นว่า สุขนี้ก็ไม่เที่ยง ต้องสลายไปในที่สุด และถ้าตราบใดจิตยังยึดติดในสุข ก็ยังต้องมาเกิดอีก เมื่อเห็นโทษของสุขแล้ว สุขจึงไม่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตให้ติดข้องอยู่ในตติยฌาน ดังนั้น จิตจึงละสุขได้เข้าสู่จตุตถฌาน จตุตถฌานประกอบด้วยอารมณ์สองประการคือ อุเบกขา และเอกคตา คือความบริสุทธิ์ของจิตใจที่ไม่ทุกข์ ไม่มีสุข ไม่เสียใจ ไม่ดีใจ ไม่รู้สึกยินดี ไม่รู้สึกยินร้าย เมื่อเห็นรูปเป็นต้น เอกัคคตา คือสมาธิสงบมาก อุเบกขา คือจิตใจวางเฉยตั้งมั่นอยู่กับที่ พินิจดูสภาพจิตของตนในขณะนั้นด้วยอารมณ์สงบ เหมือนแมลงมุมทำรังเสร็จแล้วนั่งอยู่ตรงกลางรัง แม้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เพ่งพินิจพิจารณาดูว่าเป็นอะไร ทำไม รับรู้แล้วไม่นำเหตุการณ์เหล่านั้นมาปรุงแต่ง ที่จะทำให้จิตใจเกิดสะเทือนอารมณ์คล้ายกับอุเบกขาในพรหมวิหารสี่ คือ เคราะห์กรรมอันใดซึ่งสุดวิสัยที่เราจะช่วยได้ อันเกิดกับคนรัก เราก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ แม้เกิดกับศัตรู เราก็ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติม เพราะพิจารณาได้ว่า ทุกคนมีกรรมของตนเป็นที่ตั้ง ผู้ใดก่อกรรมอันใด กรรมย่อมสนองผู้นั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ท่านที่ได้ฝึกบำเพ็ญจนบรรลุฌานต่างๆตามลำดับแล้ว พึงเจริญอยู่เนืองๆ ฌานจะได้ไม่เสื่อมถอย